บทบิวก่อนบทบิวก่อน
คนดี
โอดบิวออกก่อน พี่บิว impostor คนที่สามคนดี ตาม step ของเราต้องทำ quest ตรงนี้ก่อน ไฟดับตั้งแต่ต้นเกมนี่คืออะไรครับเนี่ย มาแก้ไฟ เอ้าตายอย่างไว
เต็มตา
ตายอย่างไวเลยเหรอปิ่น
อันเนี้ยผมเจอศพ
ได้อยู่หน้ากล้องแต่ว่ายังไม่เห็นตอนปาด
พี่บิวฮูผมได้ใช่ไหมว่าผมบิวก็กับพี่อันเนี้ยพี่ใส่ร้ายผมอีกนะ
ใช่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 นัดไม่ใช่คือเรากำลังดู
บิวไอ้นัทไม่ใช่
เลยรอบนี้ไม่รู้
ศพมันอยู่ต่อหน้ากล้องเลยคากล้องแต่เพียงแค่เราไปช้าไม่เห็นตอนปาดแค่นั้นเอง
สงสัยใครสงสัยแล้วใครอยู่ด้วยกันตอนนี้ใครอยู่ด้วยกันบ้างใครอยู่ด้วยกันบ้าง
เจ๊ปาด
ไปมีใครอยู่กับผมนะ
ผมอยู่กับเฟิร์สผมอยู่กับเฟิร์ส
จำได้ว่าตอนกู้ไฟมีจานหมีน้อยครับมีมีนัดแล้วก็ใครอีกวะคนหนึ่ง
แล้วศพอยู่ตรงไหน
ศพอยู่
ที่เฟิร์ส
อยู่คันโยกครับศพอยู่ตรงคันโยกข้างล่างคันโยกทิ้งขยะครับ
โอ้โหโดนยัดขยะไปเลยเหรอ
ผมคิดว่าคนที่กู้ไฟกับเราไม่น่าเป็นคนไม่น่าเป็นคนฆ่า
อ่าใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
ใช่คือฆ่าพี่ว่าฆ่าระหว่างนั่นแหละระหว่างกู้ไฟแล้วก็จังหวะที่เราเดินไปดูกล้องแล้วมันก็ไม่ทัน
ใครอยู่กับบิวบ้างนะสีเขียวใช่ป่ะแล้วก็สีอะไรอีก
มีเขียวแล้วก็มีจาหมีน้อยตอน
คือเห็นแว็บหนึ่ง
ครับ
คือชัวร์เลยไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่แน่อาจจะกำลังเล็งอยู่กำลังเล็งอยู่อะไรเงี้ย
แผนเราก็ genius เกินอีก เจ็ดว่าไงเจ็ดเจ็ดเงียบเลยกูดแมน
ตายเตรียมเลย
ดูว่าผมไม่มีข้อมูลเลยผมอยู่กับเฟิร์ส
โอ้เจ็ดวันนี้เจ็ดเงียบนะแล้วอ่ะ
เออตอนนี้ตอนนี้ไม่มีข้อมูลว่ะ
เออไม่มีข้อมูลว่ะแล้วกรอ่ะกรอยู่ตรงไหนครับกร
เดินผ่านตาเอกมา
โลกี้
เดินผ่านตรงไหนเดินผ่านตรงไหน
เดินผ่านตรงซ้ายบน
ซ้ายบนเหรอศพอยู่ตรงซ้ายล่างใช่ป่ะหรือตรงไหน
ใช่ครับอยู่ซ้ายล่างเลยครับ
เฮ้ยซ้ายบนผมไม่ได้ไปเลยทางซ้ายอ่ะ
เห็น เอ อี เค เดินผ่านอยู่ตอนไฟปิด
เฮ้ยเอก
ไม่มีไม่มีซ้ายไม่เคย
ไอ้กอนมันซื่อๆด้วยบอกเลยกอนมันซื่อๆด้วยนี่พูดจริง
ซ้ายนี่คือตอนแรกๆเลยป่ะตอนแรกๆเลยป่ะ
ใช่ใช่ตอนแรกๆเลย
ตอนแรกๆตอนแรกแวบไปแป๊บหนึ่งตอนแรกแวบนึกว่าแบบหลัง
ๆแวบไปปาดเขาให้
เอ เค แล้วก็พี่เฟิร์สอีกคนหนึ่งเดินตามกันไป
เอา
ไม่ใช่
เร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่บอกเลยนะว่ากอนมันซื่อจริง นี่พูดจริงพี่ไม่รู้นะพี่ไม่รู้นะ
ดิวโดหรือเปล่าดิวโดสีเหลืองอ่ะ
ดิวโดอยู่ไหนวะเออดิวโดหายไปไหน
เอกสองดาวเหรอ
ไม่ได้สองดาวแต่ว่าแค่เดินผ่าน
วิแล้วพี่สิบ
เอาไงเอาไงเอาไง
ไม่มีข้อมูลเลยเหรอ
skip นะ
ยาก
เอกน่าสงสัยเอกน่า
โอเคโอเคโอเคจัด
ตามมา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 
ตามมาด้วย
ผมจะเดิน stick กับพี่บิวแหละเจอกัน
เอกน่าสงสัยว่ะคือไอ้กรมันเพิ่งเล่นมันเป็นผู้เล่นใหม่ไงมันจะแบบว่า ค่อนข้างจะแบบซื่อๆนิดนึงอะเกมเนี้ย อุ้ย มึงจะกลับหัวทำไมเนี่ย ใครก็ถ่ายรูปบัตรอย่างนั้นวะ กลับหัวถ่ายเฉย เฮ้ย เฮ้ย พวกเอง ตอนนี้พี่ระแวงมั่วหมดแล้วตอนเนี้ยระแวงเอกระแวงบิวไม่น่าใช่มั้งบิวใช่ไหมบิว เราคนดีนะบิวนะ ผมไม่ใช่หรอกนะ อุ้ยสีม่วงตายว่ะ ฮัลโหลว่าไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ม่วงจบอยู่ นอกนอกกำแพงห้องไฟครับ
ใช่
นอกกำแพงห้องไฟเลยเหรอ
ใช่
ใช่
เอ่อผมมีข้อสงสัยอย่างนึงแล้วตอนเนี้ยคือตอนแรกอ่ะตอนอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะมีอยู่ประมาณห้าคนแล้วมีพี่พี่เอกอะอยู่ด้วย
เอกตายเลยว่ะเอกไม่ใช่แล้วว่ะ
พี่เอกตายตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
ใช่ตอนแรกผม
แย่แล้วว่ะ
ผมมาสงสัยอยู่สองคนเว้ยตอนเอกตายตอนที่ผมออกมานะเพราะว่าผมอะรอรอดูอยู่เว้ยว่าเอกจะตายตอนไหนแต่เอกดันตายตอนไฟดับเว้ยตอนนั้นอะคือมันนานเกินไปผมขอผมขอเดานะเว้ยสองคนที่ผมสงสัยมากๆที่ผมอยู่ในสองคนตอนที่ผมไปไปส่องดาวอีกรอบหนึ่งอะ มีสีเหลืองกับสีเขียวเพราะว่าสีเขียวออกมาจากห้องน้ำ
แต่แต่สีเหลืองอยู่อาจจะอยู่ห้องห้องปั่นไฟนะสีเหลือง
เขียวเดี๋ยวก่อนเขียวนี่คือเขียวผมเหรอ
ไม่ใช่เฟิร์สเฟิร์สผมผม
เอาแต่เฟิร์สเงียบเลย
เราเดิน
วันเนี้ย
เจตอนที่อยู่ข้างล่างไง
ใช่ใช่ใช่เราเราเดินเราเดินผ่านเพราะว่าที่เราเราที่เราลงไปข้างล่างเพราะว่าล่าสุดอะเราจำได้ว่าเอกอะขึ้นไปข้างบนเว้ยพอเอกขึ้นไปข้างบนปุ๊บแต่มันนานแล้วนานมากผมไม่รู้ว่าเอกเดินไปไหนแล้วไงหลังจากนั้นอะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเอกยังอยู่ที่เดิมเอกทำ quest แถวน้ำผมเลยคิดว่าเอกน่าจะเดินลงมาข้างล่างผมเลยเดินสวนไปเว้ยแล้วผมเจอเฟิร์สแต่ว่าผมยังไม่เจอศพเอกเว้ยอีกคนที่ผมสงสัยคือสีเหลืองเว้ย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเชื่อเจสกู๊ดแมนสักทีหนึ่งแล้วว่ะ
ที่ที่เราแยกกันเมื่อกี้นัดไปไหนอ่ะ
ผมมาไปกรอกน้ำพี่กรอกน้ำไปเติมน้ำแต่ว่าผมมีข้อสันนิษฐานอย่างหนึ่งคือผมผมผมอยู่กับพี่บิวก็จริงนะตอนแรกอะแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาอะเป็นไม่ไม่ไม่ใช่ฆาตกรนะเพราะว่าเขาไม่ทำ quest เลยเขาดูกล้องกับผมแล้วพอไปแก้อีกรอบหนึ่งเขาก็ยังไม่ทำ quest อีก
เอ้าบิว
ทำ quest
อันนี้อันนี้ผม
เออเออมันน่าคิดมันน่าคิด
อยู่
แต่ว่า
เขา follow ผมนะ
เอ้ยเอ้ยไอไอทำ quest อะไอทำ quest อะไอตอนตอนที่บิวทำอะมันอยู่ตรง quest หรือเปล่ามันไม่ใช่เฉียงอะ
ล่าสุดหลังไฟเปิดแล้วใครยังเจอสีม่วงอยู่บ้าง
ไม่เจอแล้วผมไม่เจอ
ไม่เจอแล้วครับ
ก่อนก่อนที่ไฟจะดับใครอยู่สีม่วงบ้าง
ไม่เจอสีม่วงทั้งเกมเลยนี่พูดจริง
เอางี้ก่อนเอาใครใครอยู่มุมบนใครอยู่มุมบนขวามั้งตอนก่อนไฟดับและหลังไฟดับ
เฮ้ยแต่ตอนที่บิวทำ quest อะ quest มัน
อยู่ตรงกลาง
quest มันเดินหรือเปล่า
จิ้มจิ้มอยู่
ไม่สังเกต quest เดินด้วยดิเร็วเร็วต้องโหวตแล้วเจ๊ต้องโหวตแล้ว
บิวบิวรายงานอยู่ไหนบิว
รายงานอยู่ล่างห้องไฟครับล่างห้องไฟ
ล่างห้องไฟไอ้เหี้ย
ไอ้ โอ้เรียบร้อยแม่งเอ้ย
อะไรเนี่ยจานหมีน้อยกับนัท
มันไม่ทำ quest ไอ้บิวว่านัดบอกมาแต่ว่ามันก็ไม่ทำ quest จริงๆนะคือแบบว่าเดินชิวเลย ต้องสงสัยก่อนแล้วแหละอย่างนั้นอยู่ยากแน่นอน เดี๋ยวพี่ไปเปิดไฟก่อนอย่างนั้นตาย <laughs> ตัวแตกถ้าไฟไม่ไม่ติดนี่ตัวแตก อ่ะโอเค ตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มาทุกคน พี่ไปทำ quest ตามพี่มา อุ้ย
เอ่อทุกคนเชื่อผมเถอะ จริง
เอ้ยพี่เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อได้พี่เชื่อได้พี่เชื่อได้
ๆผมไม่เห็นพี่ทำ quest เลยจริงๆนะ
อ้าวบิวมีอะไรแก้ตัวเปล่า
ยังไงเราแยกกันตั้งแต่ศพแรกแล้ว
เราไม่ได้แยกเลยพี่พอพอราวแรกใช่ไหมเราเจอศพผมกด report ใช่ไหมแต่ปุ๊บพอราวสองไฟดับผมไปกู้ไฟกับพี่ก็จริงแล้วผมทำ quest แต่พี่ไม่ทำพี่เดินพี่เดินตามผมอย่างเดียวเลย
เออ
เพราะพี่ดูเราทำ
ต้องโหวตแล้วเจ็ตต้องโหวตแล้วเจ็ตเพราะว่ามา late game แล้วเจ็ต
พี่เขาแยกไป ตอนที่ตอนที่เราเข้าห้องต้นไม้อะเห็นป่ะเออแล้วพี่ก็แยกไปทำ quest ของพี่
พี่แยกขึ้นไปแค่ข้างบนแล้วพี่ก็เดินลงมาอีกรอบหนึ่งตอน
พี่แยกไปห้องกวดน้ำโอ้นะใจเย็นๆอย่าพึ่ง
ต้องโหวตแล้วต้องโหวตแล้ว
เดี๋ยวจะโหวตคนบริสุทธิ์ใจเย็น
ๆพี่ว่าใช่แล้วแหละพี่ว่าบิวแหละบิว
เพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ทำ quest จริงๆคนเราต้องเราต้องออกไปก่อน
โอ้ไม่ทำ quest
เฟิร์สคิดว่าไง
คือพี่พี่เข้าใจอารมณ์อารมณ์พี่เจษพี่เข้าใจอารมณ์ที่แบบว่าคือเราอยากเราอยากมั่นใจแล้วเราก็แบบเดินไปเฝ้าก่อนไหมเออ
ผมทำ quest ให้พี่ดูหลายอันแล้วนะแต่พี่ไม่ทำ quest ผมเลย
สองอันนะพี่เดินตามนัดไปสองอันแล้วพี่ก็แยกไป
ประเด็นนี้มาแรง
บิวทำ quest เกียร์แล้วบิวบิวทำ quest เกียร์แล้ว
quest ล่าสุดพี่บิวคืออะไรครับ
quest ล่าสุดพี่กำลังจะวิ่งไป quest สแกนครับ
quest ล่าสุดก็ฆ่าคนไงเอ้ยไม่ใช่
ไม่ไปฝั่งขวานะพี่อยู่แต่ฝั่ง
quest สแกนอยู่ไหนบิวบิว
รอกูดาวค่ะ
วิ่ง
บิว quest สแกนอยู่ไหนบิว quest สแกนอยู่ไหน
quest สแกนอยู่บนซ้ายเอ้ยบนขวาครับบนขวา เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันพูดผิดคำเดียว โอ้ย
ผมว่าพี่บิวละคนหนึ่ง
เกมนี้ห้ามพูดผิดแต่ว่า
โอ้โบยจัดเลยทุกคนระวังตัวโชคดีเจอกันนัดอะกับจ้าหมีน้อยอะ
ไม่เป็นไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ตามพี่มาได้ทุกคน พี่ยังชอบเลยพี่เหลือ quest อีกตั้งเยอะเนี่ย แต่ถ้าเอ้ยแต่เจ็ตมันเงียบเกินเปล่าวะรอบเนี้ยเหมือนเจ็ตมันเงียบเกินหรือเปล่าวะ ไม่ใช่เดอะนัทหรือเปล่า มา เฮ้ย ล็อกเซียนอย่างนี้คือเดอะนัท เอ้าสลันว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิใช่ป่าวะสลัน
ไม่คิดเลย
ต่อได้ดอง
พี่ดิวพี่ดิวอย่าเล่นใหญ่พี่ดิวอย่าเล่นใหญ่พี่พี่เป็นคนปาดแปรต่อหน้าผมเลยผมเดินมากับพี่หมีน้อยข้างขวาบน พี่หมีกำลังเล่นไอ้พี่ดิวกำลังเล่นใหญ่เลยเนี่ย
เออ
เล่นใหญ่มากทุกคนเชื่อผมพี่เจษพี่เฟิร์สต้องเชื่อผมแล้วจริง
ๆพี่ก็สงสัยสีเหลือง
มันเกินไปหรือเปล่าว่าดิวโดฮะ
ผมเดินมากับพี่หมี ผมเดินมากับพี่หมีตอนแรกพี่หมีไปขัดจรวดแล้วผมเอาไปกดยาผมเดินกลับมา ผมเดินกลับมา
ขัดจรวดเหี้ยอะไร
ช่วยเลย
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ผมเลย
quest ฆ่าคนพี่เดินผ่านสีม่วงแล้วพี่อยู่แล้วสีม่วง
กูรู้แล้ว
ดิวโด้มึงเกินไป เกินไปหรือเปล่าวะ
เอาวะถ้าไม่ใช่ก็ไอ้นัทแต่กูบอกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจริง
สลันเธอเธอต้อง
สลันเกินไป
เอ๊ะพี่บิวจริงด้วยผมว่านะ
ไอ้ยาหาสลันวะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สลันเหมือนเหงาฆ่าผมอ่ะ
ผมผมชอบคำหนึ่งว่ะผมชอบคำหนึ่ง ขัดจรวด